ช่างกิฟครับพี่น้อง ปั่นขี้เกียจครับ ปั่นขี้เกียจมื้อนี้ บั้งละซ้อนครับ บั้งละซ้อน จั่งมาถ่าชมครับพี่น้อง
ลงไลน์สิ ลงไลน์
เป็นจั่งใดครับ ช่างนัดมื้อนี้ พรานนัด มั่นใจอยู่บ่ครับมื้อนี้
เต็มร้อย
100 เปอร์เซ็นต์
แม่น
เป็นไงช่างกิฟ
มันต้องเฮ็ดอาหารป่า เฮ็ดอาหารจะเป็นตาลงคลิป
เป็นไงช่างพล มั่นใจบ่มื้อนี้ บ่มั่นใจบ่ นี่ครับ ของผมเฮ็ดผู้ละสองบั้งครับพี่น้อง เดี๋ยวยังถ่าเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ไผสิเป็นหมู่เป็นจ่า สิเป็นจั่งใด ถ่าชมนำกันครับ พรานนัด ชมแหน่ครับ
ว้าวหลุดอีก
ชมแหน่ เออ ให้ชมแหน่
ยากไหม
เป็นจั่งใด มั่นใจอยู่บ่ครับมื้อนี้
โอ้ย ก็เต็มร้อยแล้วเนาะ
เต็มร้อยแม่นบ่ครับ 300 เดี๋ยวให้ชมแหน่ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ โอ้ย
300 ทำเทียม 300
โอ้ย ลำตัวเพิ่นครับ ลำตัวงามดีขนาด เด้ กล้องโฟกัสซะก่อนแหน่ โอ้ย ลำตัว อันนี้ว่าของช่างกิฟ โอ้ ลำตัว อันนี้ของเชฟกุย เพิ่นบ่ทันมา เสช่างพลลำตัวมาโซ่แหน่ มั่นใจอยู่บ่ โซ่ โซ่นี่เบิ่งแหน่ โอ้ย ลำตัวเพิ่นงามๆ เลยครับพี่น้อง อ้าว เดี๋ยวจักหน่อยสิเข้าหาง เดี๋ยวนี้กำลังพันอยู่ครับพี่น้อง จั่งมาถ่าเบิ่งนำกันอีกครับ ครับ ลำตัวของหนุ่มโครงการก็แล้วเด้อครับพี่น้อง บาดนี้สิเข้าหางครับ นี่ก้านมะพร้าวเฮาครับ มาเหลาเฮ็ดเป็นหาง นี่ลำตัวของพรานนัด ช่างนัด มาเอ้ย งามดีขนาด เป็นไง มั่นใจบ่ครับมื้อนี้
รุ่นเลข 200
โอ้ 200
รุ่นเลข 200
อันนี้ของเชฟกุยเพิ่นยังบ่ทันมาอยู่ เอ้า ถ่าเบิ่งนำกันอีกครับพี่น้อง มาชมบั้งไฟแต่ละค่ายครับ ค่ายกิฟ ค่ายพล ค่ายแบงค์ฮอต ค่ายพรานนัด พรานนัด อันนี้ของเชฟแบงค์ครับ หนุ่มโครงการอาหารป่า บั้งไฟเพิ่นเรียบร้อยครับ ลำตัวสวย สวยงาม หัวแหลม จ้วย สุดยอดเลยครับพี่น้อง ลำตัวของช่างกิฟเพิ่น คืองามดีว่าบั้งไฟบั้งนี่ กำลังแต่งหางอยู่ครับพี่น้อง เพิ่นกำลังสิเข้าหาง เพิ่นพันเฮาก็แล้ว นี่พรานพลนี่ก็บ่ เอ้ย พลน้อยเฮานี่ก็บ่ธรรมดาเด้นี่ พรานพลน้อย เคียนลำตัวงามขนาด อย่าเคียนดีหลายหำ มันสิได้ที่หนึ่ง อ้ายสิแพ้เด้ <laughs> มันอยู่กับตอนขึ้นพุ้นล่ะครับพี่น้อง เอา จั่งถ่าเบิ่งนำกัน มันสิเป็นจั่งใดบั้งไฟผู้นั้นผู้นี้มื้อนี้ เอา สำหรับบั้งไฟเฮาครับพี่น้อง แล้วเบิดแล้วเด้อครับ ผ่านจักหน่อยสิขึ้นจูด เพิ่นเฮ็ดแบบปีกพุ้นเด้อครับนี่ พรานนัด เฮ็ดแบบปีก มันขึ้นไป มันตัดยางเนี่ย มันสิลอยเซินอยู่เทิงฟ้าครับพี่น้อง
เฮ็ดแบบนี้เนาะ แบบปีก
ช่างกิฟเพิ่นก็แล้วเด้ ช่างพลก็แล้วแล้วครับ เอ้า ไปจักหน่อยไปเบิ่งนำกันครับ สิจูดแล้วเด้อครับพี่น้องบาด เอ้า ถ่าชมผลงานนำกันครับ อ้าว ได้เวลาแล้วครับพี่น้อง หนุ่มโครงการอาหารป่า ขึ้นบั้งแรกเลยครับมื้อนี้ มันติดบ่ กิฟมันติดบ่ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่ ย่านหายอยู่เด้นี่
เออ เห็น เห็น อู้
โอ้ เบาดีครับ เบาดี หนุ่มโครงการอาหารป่าเฮ็ดแล้วครับ เฮ็ดแล้ว
เห็นแล้วบาดนี้
เห็นอยู่บ่
เห็น เห็นชัดเจน เห็นชัดเจน
เวลาเท่าไหร่ล่ะครับเดี๋ยวนี้ โอ้ นี่เบาดี เบาดี เบาดีครับพี่น้อง เบาดี นี่ครับ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่
เห็น
เห็นบ่
ไว้ท้าย ตึก
เวลา ฮะ
32
โอ้ หนุ่มโครงการ 32 ครับ 32 บั้งแรกครับ บั้งแรกมาตรฐาน บั้งต่อไปเป็นของช่างกิฟครับ
สองคน สองคน
ช่างพลบ่นี่ อ้าว เพิ่นกำลังขึ้นฐานอยู่ อ้าว จั่งมาถ่าเบิ่งนำกันอีกครับพี่น้อง บั้งที่สองของพลน้อย
หางเขามายาวแต่ว่า
พลน้อยครับ พลน้อย ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว
เฮ้ย
อ้าว อย่าว่าหายเด้นี่ บ่ได้เวลาเด้
อยู่ไสล่ะ ฮะ อยู่ไส
บั้งไฟบ่เห็นครับพี่น้อง เอาแล้ว คือหายวะ คือจั่งขึ้นเป็นตาบ่หาย ฟ้าก็แจ้งกันเนาะ หายไม่มีเวลาครับ บั้งแรก บั้งแรกของพลน้อย
บั้งงามเนาะ
บั้งว่างหันหายครับ ของพรานพล บั้งแรก อันนี้ของช่างกิฟ ช่างใหญ่ บั้งแรกของเพิ่นสิเป็นจั่งใด เอา ถ่าชมเหมือนกันครับ กำลังขึ้นฮ้านอยู่ครับ บั้งแรก บั้งแรกของช่างกิฟครับ ตัวนี้ครับ อ้าว บั้งไฟบั้งนี้เป็นของช่างกิฟครับ ช่างมาจากยโส ขึ้นต่ำๆ โลเลียไปนำปลายไม้ <laughs> อย่าให้มันได้เวลาเด้อ มันสิแพ้ <laughs> ไปแล้วครับ ช่างกิฟไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย เอาหางบ่อยู่ครับพี่น้อง เอาหางบ่อยู่
ไหลอย่างเดียว ไหลอย่างเดียว ไหลลง
เป็นไงครับ เป็นไง
เออ เบิ่งไว้ เบิ่งไว้
เป็นไงครับ ตากล้อง
สาม สอง ตึม
ได้เท่าไหร่นะครับเวลา
14
14 ครับ สู้แบงค์ฮอตบ่ได้ดอกครับ ต่อไปเป็นของช่างนัดครับ ช่างนัดทุ่งมั่ง ช่างนัดทุ่งมั่ง บั้งที่สี่ครับ เป็นของช่างนัด นาทุ่งมั่ง ส่งเข้าประกวด <laughs> วังหันข้างพังครับ ช่างนั้นเพิ่นเฮ็ดจั่งใดบุญ <laughs> เอา มาลุ้นครับ มาลุ้นครับ บั้งไฟบั้งนี้ขึ้นฐานเป็นที่เรียบร้อย พรานนัดครับ จุดแล้วครับ จุดแล้ว เป็นจั่งใดมาชมกันครับ พรานนัดบั้งแรกครับ เพิ่นว่าเวลานี่ยั้งไว้ที่ 200 ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห ตัดครับ เอ้า 10 มีอยู่ดอกนี่ เอ้า เสียบหางอย่างเร็ว จังหวะสุดท้าย ตึ๊บ
อิหยังวะ
เท่าใด ฮะ
11
โอ้ รอบแรกครับ แบงค์ฮอตครับ 32 วิ กินครับกิน อึ่งไข่แล้วครับ รอบแรก มาตรฐาน ต่อไปเป็นของ
เอา มีจักบั้งเฮา
15 บาท
โอ้ 10 บาท
เออ ไม่ ข่อย 15
10 บาท
เออ รอบสองครับ บั้งสองของช่าง ช่างกิ๊บครับ ช่างมาจากยโสธรนะครับนี่ ต้นตำรับบั้งไฟโบก บั้งไฟกาบกล้วยน้อย อ้าว ขึ้นฐานเป็นที่เรียบร้อย สาม สอง หนึ่ง ไป ไป เอา เอา เป็นได เป็นไดครับ เป็นได เห็นบ่
มันก็ขี้เหลี่ยกว่า
ตึกลงล่ะ มันบ่ตัด 12 เสียบลงเลย
อ้าว ได้ 12 ครับ ช่างกิ๊บบั้งที่สอง อ้าว แบงค์ฮอตบั้งที่สองครับ แบงค์ฮอตบั้งที่สอง ขึ้นฐานเรียบร้อย สาม สอง หนึ่ง ไป ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ย เปิดก่อน
หางบ่มีเลยนะ
มีแล้วเนาะ พี่แบมแบมอยู่นี่
แต่ว่ามีหาง
บ่มีหางนะครับ
อ้าว หางขาดครับพี่น้อง
หางออก หางออก
โอ้ย เสียดายครับ ไฟขึ้นดี กาบยังบ่ทันลงเลยนี่ โอ้ย หยุดเลย หยุดเลย บ่มีเวลาครับ แบงค์ฮอต บ่มีหาง
3 วิหนึ่ง
โอเคครับพี่น้อง ช่างนัด ช่างนัดครับ บั้งที่สองครับ บั้งหันแบงค์ฮอตได้ 10 กว่านาทีนี่ เอ้ย 10 กว่าวินี่แหละครับ บ่ผ่าน บั้งไฟบั้งหันบ่ผ่าน
เอาบ่
ขึ้นฐานแล้ว เรียบร้อย ช่างนัดครับ ช่างนัดครับ ช่างนัด สาม
บ่ติด
จังมันย่านได้เยอะนี่ สาม สอง หนึ่ง ไป ไปแล้วครับ โอ้ย เอาหางบ่อยู่ครับ โอ้ย เอาหางบ่อยู่ นี่ครับ เอาบักปิ้นครับ โอ้ย
เอาแล้ว เอาแล้ว
มันมีสองอันบัดนี้
มีเวลาครับ นี่ นี่ละ นี่ละ
นี่ เอาตัวนี้นี่
นี่ ตัวมีหางนี่ มีเวลาอยู่ครับ มีเวลาอยู่
ไปแล้ว
จังหวะสุดท้าย เท่าใดกว่า
22
ว้าว พรานนัดได้ 22 แล้วครับ บั้งที่สอง 22 พรานนัด ให้สัมภาษณ์นะครับ ช่างมื้อนี้เป็นจั่งใด หันลารุ่นเลข 200 เป็นได้เลข 200 อีหลีตัวนี้
ปล่อยอ่อน ปล่อยอ่อน
เวลาที่ได้ได้เท่าใดของหัน
โอ้ย 220
บื้อ 22 วินะครับเมื่อกี้ เลขเวลาเพิ่นว่า 200 นะก่อนจูด
220
เอา บั้งสุดท้ายครับ พรานพลน้อย รอบสอง ขึ้นฐานเรียบร้อย พรานพลบั้งสอง ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว เอา บ่เปิด บ่เปิด ลงอย่างเร็ว อย่างเร็ว จังหวะสุดท้าย ปุ๊ก สรุปเวลาครับ สรุปเวลา รอบแรกเป็นของแบงค์ฮอต
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
หนุ่มโครงการได้กินครับ ชุดสอง รอบสองเป็นของพรานนัท โอ้ มาตรฐาน โอเคครับพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มโครงการอาหารป่านำเด้อครับ เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ